คุณนึกสภาพ คุณตื่นเช้ามา เห็น
ครับ อาจารย์เข้าใจลูก
ทุกทิศทางมีแต่กำแพง คุณเห็น อิสรภาพในมาสิเกต
ขอเสียงให้ปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยนะครับ เราเข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้นั้นมี
ไม่คือ เขาเรียกว่าอะไร ผมอยู่กับพี่อานนท์ทุกวัน คือผมรู้จักกันส่วนตัวอยู่ แต่ไม่รู้จักพี่เกตไม่รู้จักใครเพราะไปอยู่ด้วยกัน อยู่กัน24ชั่วโมง คือเพราะผมไปอยู่ตรงเนี้ยผมรู้สึก ทนมากๆไม่มีใครคนเข้าไปอยู่ ความเป็นอยู่มันไม่ได้ดี นึกสภาพ คุณไม่มีความเป็น privacy ทุกอย่างโดนสอดส่องดูแล นึกสภาพห้องเนี้ย มีกล้อง ทุกทิศทุกทาง คุณไม่มีวัน เข้าใจ ชีวิตที่ คือแค่คุณนอนอ่ะมันยังมีคนดูคุณอยู่เลย ตลอดเวลาขนาดนั้นน่ะ ขออนุญาตพูดแบบตรงไปตรงมาเลยแล้วกัน ผมอ่านหนังสือนี้ไม่จบ ผมอ่านได้แค่100 กว่าหน้า ผมอ่านไม่ไหว ผม เนี่ยแค่พูดแล้วนี่ก็รู้สึกแล้ว คือ รู้แหละความรุนแรงอ่ะมันไม่มีวันเท่า เราไม่ได้เห็นแบบยุคอาจารย์ที่เห็นเพื่อนเสียชีวิตต่อหน้า เราไม่ได้เห็นความรุนแรงจาก คนที่อยู่ร่วมสังคมเรา เผลอๆอาจจะอยู่ตลาดเดียวกัน ที่มา ประหัตประหาร หรือมาทำอะไรอย่างนั้น ที่ไม่เหมือนมนุษย์ รู้แหละในยุคผมมันไม่ได้เจออะไรแบบนั้นเลยมากสุดก็แค่เสื้อเหลืองไล่กระทืบเรา เสื้อเหลืองแค่เอาปืนไล่ยิงเราแค่นั้นในยุคผมแต่ไม่ได้มีใครเสียชีวิตที่ เป็นที่ประจักษ์ขนาดนั้นไม่ได้มีเสียชีวิตเยอะ เพราะเขา ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ผมอ่านไม่ลง ตอนแรกที่ผมรับมาจะมาพูดงานเนี้ยผมคิดว่าตัวเองพร้อม ในวันนั้นเป็นวันแรกวันที่สองที่ผมออกจากเรือนจำสมองผมยังรู้สึกแบบเฟรชมากยังรู้สึกว่าพร้อมอ่ะ พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมที่จะเดินต่อ จะไม่หวนคิดเรื่องของ ความจำตอนอยู่ข้างใน รู้แหละ มันตอนนั้นมันรู้สึกแบบมันง่ายมากเลยแต่พอผ่านมาเดือนหนึ่ง พอพยายามเริ่มอ่านหนังสือตัวเนี้ย ตั้งแต่อักษรแรกตั้งแต่เรื่องบท ของพี่แหม่ม ที่นำเสนอเรื่องราวของชีวิตตัวเอง แค่ตรงนั้นมันก็แบบ น้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลที่ ทำไม คือ ตอนที่ผมเข้าเรือนจำอะผมอายุแค่ รู้แหละมันมากแล้ว23แต่มันไม่ใช่ครั้งแรก อันนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกผมเข้าตอน20ตอนเดือนพคของปี64ในคดีนี้เหมือนกันแล้วก็ได้ประกันแต่ตอนนั้นเข้าไปเหมือนไปทัศนศึกษาแค่3วัน ทุกคนก็คิดคดีอย่างผมไม่มีวันเข้า คดีมันกระจอกมาก แต่ผมก็เข้า แล้วเข้าไปเจอแต่ละสิ่งที่ มันไม่ได้เจริญหูเจริญตามันไม่ได้น่าอภิรมย์ เธอพูดตรงๆในสังคมตอนนี้ที่บอกว่า ทักษิณเข้าไปอยู่ยังไงก็สบายแน่ คุณนึกสภาพ คุณตื่นเช้ามา เห็น
ครับ อาจารย์เข้าใจลูก
ทุกทิศทางมีแต่กำแพง คุณเห็น อิสรภาพในมาสิแค่ตก
ขอเสียงให้ปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยนะครับ เราเข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้นั้นมี
ไม่คือ เขาเรียกว่าอะไร ผมอยู่กับพี่อานนท์ทุกวัน คือผมรู้จักกันส่วนตัวอยู่ แต่ไม่รู้จักพี่เกตไม่รู้จักใครพอไปอยู่ด้วยกัน อยู่กัน24ชั่วโมง คือพอผมมาอยู่ตรงเนี้ยผมรู้สึก ทนมากๆไม่มีใครคนเข้าไปอยู่ ความเป็นอยู่มันไม่ได้ดี นึกสภาพ คุณไม่มีความเป็น privacy ทุกอย่างโดนสอดส่องดูแล นึกสภาพห้องเนี้ยมีกล้อง ทุกทิศทุกทาง คุณไม่มีวัน เข้าใจ ชีวิตที่ คือแค่คุณนอนอ่ะมันยังมีคนดูคุณอยู่เลย ตลอดเวลาขนาดนั้นอ่ะ คือ ผมตอนเนี้ย คือผมเจอหลายคนมากนะข้างในอ่ะผมตอนแรกตอน ทำงานเป็นผู้ช่วยทนายอยู่ศูนย์ทนาย เป็นพาร์ทไทม์ผมก็ได้รู้จักหลายๆคนลูกความ แล้วผมก็เป็นนักกิจกรรม ผมค่อยๆเห็นเพื่อนผมทีละคนเข้าไป เข้าไปเข้าไป มันมีวันหนึ่งผมก็ เขาเรียกอะไรดีมีจัดกินข้าวอะไรเงี้ยผมก็กินสุราแล้วก็ร้องไห้เมาฝันร้องหาแต่พี่อานนท์จนเข้าไปก็เจอพี่อานนท์ <laughs> ไปอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันเนี่ย คือ พี่อานนท์ก็คนคนหนึ่งอ่ะ พี่อานนท์ที่คนที่ผมอยู่ด้วยเจอด้วยในพิเศษกรุงเทพ พี่อานนท์พี่เกตพี่ก้องพี่บูม พี่อาลีฟ หรือหลายๆคน หรือผมก็เจอแม็กกี้ที่คลองเปรม ที่ตอนนั้นเขาก็ไปรักษาตัว ผมก็ไปเจอ นานพ ไปเจอคือเยอะมากคดีทางการเมือง ทุกคนต่างหวังนิรโทษกรรมทุกคนต่างหวังสิ่งที่ดีกว่า แต่สุดท้าย เราก็เห็นสภาพการเมืองในปัจจุบัน เธอบอกว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้ คือที่อ่านแล้วมันรู้สึกมองทับซ้อนอ่ะมันคือความรุนแรง ในเวลานั้นในยุคอาจารย์ มันคือการประหัตประหาร ในยุคผมใช่มันเบามาก เขาใช้กฎหมาย เขาจองจำ อ่ะผมมาเบา ผมก็ยอมรับผมเบามากเจอพี่อานนท์27 ปีเงี้ย พี่เกต ยังเพิ่มอีกเป็น8 ปีหรือ6 ปี พี่ก้อง9 ปีแล้วยังเรียนไม่จบแล้วมหาลัยก็ไม่ให้เขาเรียนต่อ มันเกินไป มันเกินไปสำหรับคนคนหนึ่ง สำหรับชีวิต ทุกคนก็มีชีวิต ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อก็คงประมาณนี้ก่อน
ครับขอบคุณครับ
สำหรับหนังสือเล่มนี้ถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่ ผมจะอ่าน อย่างแน่นอน ปีหน้าก็ครบรอบ50 ปีแล้ว ปีนี้ก็ปีที่49การที่ทุกๆปีจะมีหนังสือออกมา มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกเลยว่า ภารกิจมันยังไม่จบ มันยังมีต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่การเรื่องของทวงคืนความยุติธรรมแต่มันคือการเตือนสังคม เตือนว่าอย่าให้สังคมนำไปสู่ความรุนแรงแบบนั้นอีก ความเป็นชาตินิยม ที่เรากำลังเกิดขึ้นทุกวันนี้ ผมออกมาจากคุกผมยังตกใจเลยว่า ปี63เราเรียกร้อง เราต่อต้านความเป็นชาตินิยม เรา นั่นจะมีม็อบนะมึง เราจะคุยกันเลยว่าประกาศในเวทีเลยว่าเราจะไม่เรียกกันนะว่าไอ้พม่าไอ้เขมรไอ้ลาวหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ปราศัยคำพวกนี้เลย แล้วมันเกิดบ้าอะไรขึ้นในวันทุกวันนี้ ไอ้ความเป็นชาตินิยมนี้มันกลับมาได้ยังไง ผมไม่อยากเห็นสังคมที่ เหี้ยม กลับไปแบบนั้นอีกการมีหนังสือเล่มนี้มันคือการนำเสนอตามที่อาจารย์ธงชัยเขียนไว้ในบทแรกเลยว่า มันคือ การพยายามนำเสนอสิ่งนั้นออกมา นำเสนอความรุนแรง ไม่อยากให้สังคมไปอยู่จุดนั้นอีก
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง